ครับ ประชาสัมพันธ์ไปยังที่เดียนะครับได้รับการประสานจากอาจารย์นะครับเครื่องไฟฟ้านะครับเครื่องไฟฟ้านะครับ ประมาณเที่ยงตรงนะครับประมาณเที่ยงตรงนะครับจะมีการสับเปลี่ยนไฟนะครับ ช่วยเซ็ตเครื่องด้วยนะครับหรือว่าถ้า เซ็ตไม่ได้ก็ ถ้ากลัวเกิดปัญหาก็ บอกให้รู้ไว้นะครับว่าเที่ยงตรงนะครับเที่ยงตรงจะมีการสับเปลี่ยนไฟนะครับ ไฟอาจจะกระตุกนะครับอาจจะ
ขอประชาสัมพันธ์เรื่องหนังสือต่ออีกภาพหนึ่งนะท่านที่มาที่งานจะได้รู้ว่าหน้าตาของงานนอกจากพระเมรุ ที่ประดิษฐานองค์พระแม่ครูบาอาจารย์